สาม องค์ประกอบใหญ่ของ Lifelong Learning
สวัสดีครับ ผมแชมป์เฉลิมชัยจันมณี และนี่คือ EdThoughts ทางรอดของระบอบการศึกษา
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็กลับมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาอีกเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าการศึกษาในครั้งนี้เนี่ยผมจะไม่ได้พูดถึงเกี่ยวกับตัวนักเรียนในมหาวิทยาลัยหรือทางโรงเรียนนะครับ แต่ว่าผมจะมาพูดเกี่ยวกับบุคคลทั่วไปที่ทำงานอยู่ในปัจจุบันเนี่ยแหละครับ แต่ว่าจำเป็นจะต้องมีการเรียนรู้อยู่อย่างต่อเนื่องแล้วก็ตลอดเวลา สิ่งหนึ่งหรือคำหนึ่งที่ทุกคนได้ยินกันบ่อยๆเลยก็คือเรื่องของการ reskill นะครับ reskill เนี่ยเป็นอะไรที่เดี๋ยวนี้เมื่อมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงในยุคของ digital disruption นะครับหรือหรือการเปลี่ยนแปลงของยุคนี้ถัดๆมาเนี่ยหลายๆองค์กรหลายๆที่ทำงานก็พยายามที่จะอยากให้พนักงานของเราเองได้มีโอกาสได้ reskill นะครับหรือว่าเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับเพิ่มหรือปรับเปลี่ยนทักษะที่เราเคยมีให้ถูกต้องเหมาะสม ทั้งนี้เนี่ยสำหรับบุคคลที่ทำงานอยู่ในบริษัทก็มักจะทำได้ยากนะครับ คือไม่เป็นไปได้ไม่ง่ายนักนะครับ ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในหลายๆประเทศก็คือว่าทางบริษัทเนี่ยก็มักจะมีการร่วมมือกับทาง third party หรือว่าองค์กรนอกของบริษัทนะครับ เพื่อเข้ามาช่วยในการทำ reskill ให้กับบริษัทนะครับ นั่นคือสิ่งที่บริษัทสามารถทำได้ แต่อีกส่วนหนึ่งเลยก็คือตัวของพนักงานหรือบุคคลเองที่สามารถพัฒนาตัวเองได้เช่นกัน จากการที่เราไปดูสื่อการเรียนการสอนออนไลน์ของทางมหาวิทยาลัยหรือทางสื่ออื่นๆนะครับ ที่ให้ความรู้เรา คราวนี้เนี่ยการ reskill เนี่ยโดยส่วนใหญ่มักจะประสบความล้มเหลวนะครับ เนื่องจากว่ามันไม่ได้ถูกเชื่อมโยงกันโดยองค์ประกอบ คราวนี้เนี่ยผมก็อยากจะหยิบยกตรงนี้ขึ้นมาเป็นหัวข้อที่อยากจะชวนกันพูดคุยนะครับ เพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยเวลาเราบอกว่าเราอยากให้พนักงาน reskill แล้วสมมุติว่าเขาไปทำอะไรมาสักอย่างหนึ่ง แล้ววันหนึ่งเขากลับมานะครับ แล้วเขาก็พยายามจะมาใช้ในสิ่งที่เขาได้ไปเรียนรู้มาหรือ reskill มาแต่บางครั้งเนี่ยสิ่งที่เขาไปเรียนรู้มาอาจจะไม่ได้ตรงกับโจทย์ที่ทางบริษัทได้ได้คิดไว้หรือหาไว้นะครับ ดังนั้นเนี่ยโดยรวมเนี่ยผมมองว่ามันมีอยู่ทั้งหมด สาม องค์ประกอบหรือ สาม ปัจจัยนะครับ ที่จะทำให้การที่เราจะใช้การเรียนรู้หรือการศึกษาตลอดชีวิตนะครับ ที่จะทำให้เราพัฒนาตัวเองได้อยู่ตลอดเนี่ยมันเชื่อมโยงอยู่ สาม อย่างด้วยกัน หนึ่งเลยหลักๆคือตัวผู้เรียนก็คือ ตัวพนักงานหรือตัวบุคคลที่เราจะไป reskill ตัวเองนะครับเราต้องทราบว่าตัวของเราเองเนี่ยต้องการจะ reskill อะไรแล้วก็มีความตั้งใจมีวัตถุประสงค์ชัดเจนว่าเราต้องการจะทำอะไรนั่นคือทางส่วนของผู้เรียนอีกส่วนหนึ่งก็คือทางผู้ประกอบการนะครับหรือทางบริษัทที่จะต้องมีความเข้าใจที่ตรงกันนะครับจะบอกว่าสามอย่างนี้ที่ผมจะพูดถึงเนี่ยมันจะต้องเชื่อมโยงถึงกันอย่างต่อเนื่องนะครับไม่มีแกลบไม่มีช่องว่างระหว่างข้อสงสัยของแต่ละอย่างครับ ผู้เรียนก็คือชัดเจนว่าผู้เรียนจะต้องมีการ reskill มีการพัฒนาตัวเองนะครับ ผู้จ้างหรือนายจ้างหรือบริษัทก็ตามนะครับจะต้องเห็นตรงกันว่าสิ่งที่ผู้เรียนหรือพนักงานของเราที่เขาไป reskill มาเนี่ย ตอบโจทย์กับสิ่งที่ทางบริษัทต้องการเพราะว่าเกิดหลายครั้งเลยที่เราให้พนักงานไป reskill แล้ว skill ที่เขาได้มาเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่บริษัทต้องการดังนั้นมันก็จะไม่ตอบโจทย์หรือไม่ตอบวัตถุประสงค์ทำให้มันเลยมีส่วนที่สามขึ้นมาก็คือ ผู้ที่เข้ามาควบคุมดูแลหรือรับรองความรู้ตรงนั้นซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่ ในประเทศไทยค่อนข้างมีน้อยนะครับก็เริ่มจะมีกันบ้างแล้วล่ะพวกเกี่ยวกับการใช้มหาวิทยาลัยนะครับเป็นการทำสื่อออนไลน์ขึ้นมาแล้วก็รับรองกับทางหลักสูตรหรือทางนักเรียนแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจะสังเกตว่า ทางบริษัทเองจะต้องมีส่วนร่วมด้วยนะครับในในการพัฒนาตรงเนื้อหา สังเกตว่าหลายครั้งเลยเนี่ยมหาวิทยาลัยหรือตัวบุคลากรใน ในแหล่งความรู้นะครับผลิตองค์ความรู้ออกมาแล้วองค์ความรู้นั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์กับทางบริษัท ดังนั้นสามกลุ่มเนี่ยนะครับทั้งผู้เรียนนายจ้างหรือหรือห้างร้านบริษัทนะครับแล้วก็ผู้ให้ความรู้หรือผู้รับรองความรู้ตรงนี้เนี่ยสามส่วนจะต้องมีการเชื่อมโยงแล้วก็พูดคุยถึงกันอยู่เสมอเพราะว่าถ้าสามองค์ประกอบนี้ไม่ได้เชื่อมโยงถึงกันเนี่ยความรู้ที่ได้มาจากการ reskill ที่เราพูดถึงเราก็จะไม่สามารถนำมาต่อยอดหรือใช้ประโยชน์ได้นะครับอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมฝากไว้คิดแล้วกันนะครับว่า สามคนหรือหรือสามองค์ประกอบจะต้องอยู่ด้วยกันอยู่เสมอแล้วทุกคนคิดยังไงบ้างคิดยังไงก็อย่าลืมมาพูดคุยกันนะครับสวัสดีครับ
หลังจากฟังจบแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างครับ อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นและติดตามกันได้ในทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Spotify SoundCloud แล้วมาเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาการศึกษากันนะครับ